โรงเรียนบ้านหนองโข่ยประชารัฐบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 มีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมั่นใจในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เรามุ่งเน้น 3 เป้าหมายหลักในการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน ได้แก่ ปกป้องสุขภาพของครู นักเรียน และผู้ใช้บริการในโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ และมาตรการป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพ การสร้างความปลอดภัยไม่ใช่หน้าที่ของใครเพียงคนเดียว แต่เป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งนักเรียนทุกคน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัย เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนบ้านหนองโข่ยประชารัฐบำรุง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง ด้วยการจัดให้มีมาตรการดูแลอย่างเข้มงวด ตั้งแต่ทางเข้าโรงเรียนจนถึงภายในอาคารเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดสำคัญต่างๆ ทำให้เราสามารถเฝ้าระวังความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนของเราจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการดูแลอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น โรงอาหาร และห้องเรียนให้สะอาดปลอดภัย มาตรการสุขอนามัยถูกนำมาใช้ในโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ และสร้างวินัยด้านสุขภาพให้กับนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านความปลอดภัย และการซ้อมแผนฉุกเฉินถูกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนและบุคลากรทุกคน จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน ทำให้โรงเรียนของเราเป็นสถานที่ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองโข่ยประชารัฐบำรุง ให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้เติบโตอย่างมั่นใจ และได้รับการดูแลอย่างดีจากครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพราะเราเชื่อว่าความปลอดภัยคือพื้นฐานของการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ